เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
กลัวแล้วอย่ามาหลอกกันเลยกลัวแล้ว เอาไป เอาไป เอาไปก็กลัวแล้วก็ไม่เอาแล้วเอาไป
ชวบมาแล้วจ้ะพ่อ
นี่ย่ามของมันจากพี่แก้ว
ทองก็อยู่ในย่ามนั้นเลยจ้ะพ่อ
พลคำ
ครับ
ขอบใจนะหงพลายกุมารทอง เดี๋ยวพวกเจ้าช่วยไปดูแลนางดอกไม้ด้วยนะ
นี่แผนเป็นห่วงมันเหรอ
เลวไหลนะหงพลาย พี่จะช่วยให้เขาได้เจอกับแม่เขาจะได้ไปสู่ภพภูมิของเขา
น้าหงพายขี้หึง ชวบ
กุมารทอง ล้อกันหรือยังไงเนี่ย
เจ้าเอาถุงทองของเพื่อนข้าไป
ถุงทอง ถุงทองอะไร ไม่มีข้าไม่รู้ ข้าจะกลับบ้าน
เจ้าจะไปไหนไม่ได้ เจ้าขโมยถุงทองของเพื่อนข้า แล้วก็ยังวางยาพิษเพื่อนข้าอีก
วางยาอะไร ถ้าเขาวางยาพิษเพื่อนเจ้า ป่านนี้มันกินก็ตายไปแล้ว มันมายืนลอยนวลอยู่งี้หรอก
ยังจะปากแข็งอีก คุมตัวมันไปบ้านผู้ใหญ่
ไม่ เขาบอกแล้วไงเขาไม่ไป เขาจะกลับบ้าน
เอ็งจะไปดีๆหรือจะให้หงพลายกับกุมารทองพาไป
ไม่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  อย่าตามมานะอย่าเรียกมา ข้าไปก็ได้ ข้าไปบ้านผู้ใหญ่ก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน ข้าจะได้ฟ้องผู้ใหญ่ ว่าพวกเอ็งรู้เหมือนกันแกล้งข้า
เดี๋ยวก็รู้ หมู่เข้ม พลตะเวนขำ นำตัวมันไป เราจะว่าความมันที่นั่นในวันพรุ่งนี้
ขอรับ เฮ้ยนั่งลงอะไรเนี่ยไป โทษอะไร
นายอ่ำ มีอาชีพเป็นหมอ มีความผิดหลายกระทงความ หลอกลวงเงินชาวบ้าน ข่มขืนด้วยเล่ห์เพทุบายใช้ยากำหนักกับเด็กสาว จนเด็กสาวเสียตัวและฆ่าตัวตาย หลอกลวงเอาเมียชาวบ้าน และมีความผิดหลายกระทงความขอรับ
ไอ้อำ เอ็งจะยอมรับผิดหรือไม่
ไม่ ข้าไม่ผิด ผู้ใหญ่ ไอ้พวกนี้มันเป็นใคร ผู้ใหญ่ต้องสั่งให้มันปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ข้าจะฟ้องผู้ใหญ่ ไปถึงท่านเจ้าเมืองกาญ ผู้ใหญ่จะต้องถูกจองจำไปจนสิ้นใจ ในฐานะที่คบค้าไอ้พวกโจรพวกนี้แล้วแกข้า ไป มันโทษ
ข้าว่าต้องเอาเรื่องนี้ ไปปรึกษาท่านเจ้าเมืองนะพ่อแก้ว
จะไปทำไมล่ะพ่อผู้ใหญ่ ในเมื่อเจ้าเมืองกาญจนบุรียืนอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว
เห็นไหมล่ะจ๊ะแม่ ข้าบอกแล้วว่าท่านต้องไม่ใช่ชาวบ้านอย่างเรา อะไร
นายแก้วผู้นี้ ที่แท้ก็คือขุนแผนเจ้าเมืองกาญจนบุรี
ส่วนท่านผู้นี้ก็คือขุนทองจันทร์ ส่วนทางนั้นก็คือหัวหมู่เข้ม ทางนี้ก็คือพลตะเวนขำ ส่วนข้าชื่อพันสอนเป็นรองปลัด
ข้า อภัยข้าเถอะท่านเจ้าเมือง ข้าไม่รู้เลยก็ว่าท่านเป็นเจ้าเมืองกาญ หมู่บ้านของเราอยู่ตามเขาห่างไกลเมืองมากนัก ไม่เคยรู้จักท่านเจ้าเมือง นี่ท่านก็ดันด้นออกมาเยี่ยมชาวบ้าน โอ้ย เป็นบุญของข้าและพวกชาวบ้านจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อผู้ใหญ่ ข้าไปที่ไหนก็ไม่เปิดเผยตัวเพราะไม่อยากให้ใครเดือดร้อนมาต้อนรับข้า แต่ข้ามาถึงที่นี่ข้าดีใจนะ ที่เห็นพ่อผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือลูกบ้านเป็นอย่างดี และที่สำคัญ ได้มาตัดสินคดีที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันหลายราย จากคนที่เขายกย่องว่าเป็นที่พึ่งในยามเจ็บไข้ได้ป่วย พันสอน นำเอกสารหลักฐานมาไว้ที่นี่ ข้าจะว่าคดีต่อหน้าชาวบ้าน จะได้เป็นเยี่ยงอย่างต่อคนที่มันคิดไม่ดีต่อชาวบ้าน ว่ามันทำผิด มันจะได้รับโทษเช่นไร
ขอรับท่านเจ้าเมือง
นี่เขาบอกว่าท่านเจ้าเมืองกาญจะมาที่นี่เหรอจ๊ะ
จริงจ้ะป้า นั่นไง คนที่ช่วยค่ายาค่ารักษาพยาบาลท่านพระครูเราไง
โอ้ ทิดแก้ว ทิดแก้วเป็นเจ้าเมืองหรอกเหรอ ท่านว่าท่านจะช่วยจับไอ้คนที่ทำให้ลูกข้าตาย ใช่ ไอ้หมออำไอ้หมออำนั่นไง ที่มันทำให้ลูกข้าตาย
ข้ามเลยข้ามเลยฮะ
มันต้องตาย
อ๋อเอาละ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 ทุกคนเงียบก่อน ท่านเจ้าเมืองกาญจนบุรีกำลังจะพิจารณาคดีความหมออ่ำ ทุกคนนั่งลงก่อนนะ
นายอ่ำมีอาชีพเป็นหมอ มีหน้าที่รักษาชาวบ้านยามเจ็บไข้ได้ป่วย